ไม่เกี่ยวกับโป๊กเกอร์นะวันนี้พอดีผมสั่ง Grab มากินสั่งมาสองเจ้าเจ้าแยกยกเลิกไปแล้วแล้ววิ่งไปซื้อผัดไทยมาเต็มเลยเนี่ยเมียมาบังคับให้แดกให้หมดก็เลยมาอัดวิดีโอขำๆ
แล้วไปกินของแม่ยาย
ของแม่ยายคืออะไรวะ
พะโล้นั่นไง
ไม่ไหวแล้วมั้ง เฮ้ยกินบะโล้อีกเหรอลูกคือจริงๆก็บอกว่าผมเป็นคนกินไม่เก่งนะครับแต่เป็นคนชอบสั่งเยอะๆเคยไปในตลาดนะไอ้นั่นก็อยากไอ้นี่ก็อยากสรุปซื้อมานะนั่นแดกให้หมดเลยกินอย่างละคำเลิกแต่วันนี้โดนเมียยื่นคำขาดว่ามึงต้องแดกให้หมด
แล้วถ้ากินไม่หมดอ่ะ
แช่ตู้เย็นเดี๋ยวไอ้สัตว์ เฮ้ยโอเคเลยผมรู้สึกว่าผมทำคลิปขำๆแล้วกันนะวันนี้ผัดไทยนี่คือร้านที่อร่อยที่สุดในเพชรบุรีนะครับอยู่ตรงต้นมะม่วง
ได้ค่าสปอนเซอร์ไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่เมื่อกี้กูก็เสียตังค์ซื้อมาแล้วอืมอร่อย อร่อย
รสชาติเป็นไงครับ
มันจะหวานอ่ะเพราะว่าพอร้านเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำตาลซื้อปุ๊บตะวัดได้ปั๊บเลยสังเกตเวลาไปซื้อเขาจะถามว่าเอาพริกกี่ช้อนเขาจะไม่เคยถามว่าน้ำตาลกี่ช้อนเพราะที่เขาใส่ไปสี่โลกว่า เก่งเหมือนพีทอีทแหลกแล้วป่านนี้กูก็ดังแล้ว
ถ้าเป็นพี่พีทหมดตั้งแต่ห้านาทีแรกนะ
อืมพี่พีทเนาะไอ้เหี้ยแค่มองนะอาหารก็ละลายหมดแล้วไม่ต้องเคี้ยวเลย มันเป็นเนื้อแบบเดียวแล้วครับ อร่อยเลย อืม อืม อ้าว อร่อยมาก อืม ไม่อยากวิจารณ์มากเดี๋ยวก็ด่ากระทืบเอา จริงๆอะผมคนชอบกินนะส่วนตัวชอบกินมากแต่ว่ากินไม่ได้เก่งมากหรอก มีหนังเรื่องนึงเว้ยของพี่หม่ำอ่ะเขาเดินผ่านเด็กบอกว่ากินตับเลยเด็กเขาถามกลับมาว่าไม่กินตีนมั้งเหรอ ไม่โดนเมียด่าแน่เราแดกอะไรก็ไม่หมด
เหมือนได้ยินอะไรกินไม่หมดแล้วนอนนอกบ้าน
ไปนอนโรงพยาบาลแล้ว เขาเรียกว่าเท้าถามมาแบบ ผมเคยดูรายการพีทอีทแหลกอ่ะเขาบอกว่าอยากกินทำมากเดี๋ยวมันจุกแต่บอกตรงมาตั้งแต่นั้นมากกูก็จุกอยู่ ไอรายการนี้ที่ชอบมากนะพีทอีทแหลก
ชอบพี่พีท
เออเออ มึงจะเอาเลยนะชอบตรงที่ว่าเขากินแล้วเขาไม่ต้องแบบลดความอ้วนอ่ะ
แล้วตัดภาพมาที่เรา
เขามีออกมากกว่าพุงกูอ่ะไม่ทำรายการรายการเยอะกว่า
อย่าบูลลี่เพื่อนผม
ไม่เดี๋ยวไปร้อนแทนอ่ะมึงช่วยกินเถอะเร็วเริ่มท้อแล้ว แม่งเยอะแดกไก่ไม้ยังช่วยกูได้มากมั้ง
ไออีกไม้หนึ่งก็ได้
อย่าคิดมากเล่นโป๊กเกอร์วันเดียวก็ได้ละตังค์อ่ะนอ
อ๋อ
อืม อร่อยเกินอร่อยเพลินเกินห้ามใจมาแล้ว
ไปไหนที่
เฮ้ย ถ่ายทำไมวะเนี่ย
A few moments later.
โอ้ยไม่ต้องถามนะครับกูไปไหนมาสบายตัว
แสดงว่ากินต่อได้
เนี่ย โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็จบคลิปแล้วครับและไม่ได้กาดอัดอะไรเลยบอกตรงวันนี้สั่งกับข้าวมาเยอะก็เลยถ่ายกันเล่นๆเฉยนะ ยังไงเดี๋ยวคอนเทนต์โป๊กเกอร์นะครับบทที่สามเดี๋ยวจะลงให้อีกสักสองสามวันแล้วกันนะบ๊ายบายแล้วเจอกัน
แล้วที่เหลือนี่ทำไง
ที่เหลือก็เดี๋ยวให้เมียแดกเนาะ
ตลก ใครสั่งมาก็กินให้หมด กินให้หมดก็ไปนอนนอกบ้านเอ้ย